ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่อง เขตเมืองทวารวดี จังหวัดปราจีนบุรีเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน พัฒนาเป็นเมืองที่รู้จักกันในชื่อ กลุ่มวัฒนธรรมทวารวดีภาคตะวันออกของประเทศไทย มีพื้นที่ป่าและเป็นจังหวัดแห่งมรดกโลก เป็นดินแดนแหล่งประวัติศาสตร์สำคัญทางพระพุทธศาสนา อาทิ การค้นพบโบราณสถานสระแก้ว โบราณสถานสระมรกต รอยพระพุทธบาทคู่ และต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย และเป็นจังหวัดที่มีบทบาทสำคัญในฐานะหัวเมืองรองในด้านเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรม การคมนาคมและการเกษตร เป็นพื้นที่แหล่งผลิตผลไม้ชื่อดัง อาทิ ทุเรียนหมอนทอง กระท้อน ส้มโอ นอกจากนี้ยังเป็นเมืองนำร่องการพัฒนาด้านสมุนไพร นำไปสู่วิสัยทัศน์ของจังหวัดปราจีนบุรีที่ว่า สังคมคุณภาพ เมืองสุขภาพกายใจที่ดี อุตสาหกรรมสีเขียว ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกษตรปลอดภัย เมืองสมุนไพรต้นแบบ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ได้ดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า วัฒนธรรมสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ บนพื้นฐานองค์กรคุณธรรม โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมในพื้นที่ สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี วิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์ของกระทรวงวัฒนธรรม โดยมีผลการดำเนินงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ นำเสนอตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 1. การเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ดำเนินการร่วมกับทุกภาคส่วนของจังหวัดปราจีนบุรี จัดงานวันสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ในงานพิธีและพระราชพิธีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ เนื่องในโอกาสต่างๆ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา งานสนองพระบรมราโชบายตามภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานจังหวัดปราจีนบุรี และกิจกรรมรวมพลังจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อส่วนรวม 2. การรักษาและสืบสานศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม ดำเนินการส่งเสริมให้เยาวชน ประชาชน นำหลักธรรมทางศาสนามาใช้ในการดำรงชีวิต และส่งเสริมการอนุรักษ์ สืบสาน พัฒนา และสร้างสรรค์กิจกรรมทางศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมของท้องถิ่น สู่การสร้างเศรษฐกิจวัฒนธรรมรูปแบบใหม่ สร้างรายได้ เสริมคุณค่า และพัฒนาสังคม 3. การส่งเสริมการนำวัฒนธรรมมาสร้างเศรษฐกิจ ดำเนินงานขับเคลื่อนตามแนวทางการส่งเสริมและพัฒนาชุมชนเศรษฐกิจฐานราก ภายใต้เศรษฐกิจใหม่ BCG การพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมตามรอยศาสตร์พระราชา เพื่อชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เที่ยวชุมชนยลวิถี สู่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรม การพัฒนาสร้างมูลค่าสินค้าที่มีศักยภาพในพื้นที่ สนับสนุนให้ผู้ประกอบการเข้ารับการอบรมเสริมสร้างความรู้ พัฒนาทักษะฝีมือ ต่อยอดผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมไทยหรือ CPOT ให้เกิดคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจ 4. การยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ดำเนินการขับเคลื่อนร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ผ่านเวทีรับฟังความคิดเห็นของผู้นำทุกภาคส่วน นำเสนอข้อมูลเทศกาลประเพณีวัฒนธรรม ยกระดับงานเทศกาลประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่นของจังหวัดปราจีนบุรี ได้แก่ งานเทศกาลมาฆปุรมีศรีปราจีน งานเฉลิมฉลองลายพระหัตถ์เนื่องในวันคล้ายวันพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสดงศรีมหาโพธิ์ งานมหกรรมวันอนุรักษ์มรดกไทย และถนนสายวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี การจัดเก็บข้อมูลซอฟต์พาวเวอร์เพื่อค้นหาและพัฒนาศักยภาพการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมให้เป็นรูปธรรมต่อไป 5. การสร้างค่านิยมเชิงบวก ภูมิคุ้มกันทางสังคม และสังคมคุณธรรม ดำเนินการส่งเสริมบุคคลต้นแบบที่ดีของสังคม อาทิ ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม เยาวชนต้นแบบวัฒนธรรมวินิต และชุมชนองค์กรอำเภอคุณธรรมต้นแบบ ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีความรู้และทักษะในการผลิตสื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ ส่งเสริมบุคลากรและเครือข่ายขับเคลื่อนการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมของท้องถิ่น ก้าวทันเทคโนโลยี และปรับตัวได้ต่อการเปลี่ยนแปลงสู่โลกอนาคต
6. การยกระดับการศึกษาและการเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ดำเนินการจัดทำข้อมูลองค์ความรู้ในรูปแบบเอกสารและสื่อออนไลน์ พัฒนาเทคโนโลยี เพิ่มช่องทางการเข้าถึงแหล่งข้อมูล ร่วมกับสภาวัฒนธรรมทุกระดับ รวบรวมฐานข้อมูลมรดกภูมิปัญญา จัดทำองค์ความรู้ทางวัฒนธรรม การประชาสัมพันธ์แหล่งเรียนรู้ของท้องถิ่นและจังหวัดที่สำคัญ
7. การยกระดับการบริหารจัดการงานวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ได้ดำเนินการศึกษาวิจัยร่วมกับสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในโครงการบูรณาการสังคม เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์หัตถกรรมให้กับวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพลวง อำเภอบ้านสร้าง การพัฒนาและจัดทำฐานข้อมูลกลางด้านศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมของจังหวัดปราจีนบุรี Big Data และการปฏิบัติงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล การประสาน และผนึกกำลังกับเครือข่ายทุกภาคส่วน ให้เกิดความเข้มแข็งในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน